ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อทางด้านฟีฟ่าได้ส่งหนังสือร่วมยินดีกับปราสาทสายฟ้าครับหลังคว้าแชมป์ไทยลีก 2021 ครับซึ่งเป็นสมัยที่ 7 ของสโมสรเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือทางด้านจานนี่อินฟานติโนครับได้ส่งหนังสือถึงสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อร่วมแสดงความยินดีในการคว้าแชมป์ลีโว่ไทยลีก 2021 แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับปราสาทสายฟ้าครับได้บุกถล่มหนองบัวพิชญ FC ไปถึง3-0 การันตีคว้าแชมป์ลีโว่ไทยลีกเป็นสมัยที่ 7 ของสโมสรอย่างเป็นทางการไม่เหลือโปรแกรมอีกหนึ่งนัดที่จะบุกไปเยือนสุพรรณบุรี FC ในเดือนพฤษภาคมนี้แหละครับโดยที่ขนาดในทางด้านของทนายจันนี่อินฟานติโนครับประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติครับได้ส่งหนังสือแสดงความยินดีกับสโมสรบุรีรัมย์ซึ่งมีใจความว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะแสดงความยินดีกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ได้เป็นแชมป์ไทยลีกโดยแชมป์รายการนี้ครับคงจะมาไม่ได้เลยหากไม่มีความทุ่มเทและความมีศรัทธาของทุกคนภายในทีมจึงเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจอย่างยิ่งผมจึงขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ทำให้ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้และในนามของตัวแทนสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติครับผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้ขอบคุณทางสโมสรและผู้ที่เกี่ยวข้องที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาวงการฟุตบอลทั้งในระดับท้องถิ่นและในระดับประเทศไทยแหละครับซึ่งทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมรีโวไทยลีก 2021 นัดสุดท้ายของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็จะบุกไปเยือนสุพรรณบุรี FC ในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้แหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 2 ครับมากันทางฝั่งของทางด้านกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกับกองหน้าคนสำคัญกันหน่อยครับอย่างทางด้านเฮนรี่ อาร์นิเยร์ได้ชี้เกมนี้ครับว่าที่เหลือไม่มีเกมไหนง่ายนักเตะทุกคนต้องการทำแต้มให้ได้มากที่สุดโดยหวังว่าใช้ความมั่นใจที่มีคว้า 3 คะแนนออกจากถิ่นเชียงใหม่ยูไนเต็ดแหละครับโดยกิเลนผยองครับได้เปิดบ้านเอาชนะสมุทรปราการซิตี้มาได้5-2 ในศึกไทยลีกนัดล่าสุดก่อนมีคิวยกพลไปเยือนเชียงใหม่ในวันเสาร์นี้แหละครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับทางด้านเฮนรี่ อาร์นิเยร์ครับนักเตะเจ้าของหมายเลข 9 ก็ได้ออกมายอมรับก่อนเกมเลยครับว่าผมเคยได้ยินชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่ที่นั่นมีสถานที่ที่สวยงามหลายแห่งครั้งนี้ผมจะได้ไปจริงๆเป็นครั้งแรกแม้จะเป็นการแข่งขันก็ตามแต่ผมก็รู้สึกดีใจที่จะได้ไปเชียงใหม่แหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมจะโฟกัสที่เกมการแข่งขันมากกว่าเพราะเมืองทองยังต้องเจอกับเชียงใหม่ที่อาจตกชั้นไปแล้วแต่พวกเขามีขุมกำลังที่แข็งแกร่ง ไม่มีเกมไหนที่เป็นเกมที่ง่ายอยู่แล้วครับอีกทั้งแมตช์นี้ก็ยังเป็นการออกไปเยือนเราต้องไม่ประมาทและเต็มที่ทุกครั้งแต่พวกเราครับกำลังอยู่ในฟอร์มที่มั่นใจครับและต้องการแต้มให้แน่มากที่สุดทุกคนจะลงไปใส่เกินร้อยเพื่อคว้า3คะแนนกลับมาให้ได้เลยครับและสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางด้านเมืองทอง ยุไนเต็ดก็จะออกไปเยือนเชียงใหม่ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 16 เมษายนเวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับมากันทางฝั่งของทางด้านฉลามชลชลบุรี FC กันหน่อยครับจุดยืนชัดเจนอีกแล้วครับเมื่อยืนยันจะไม่ปล่อยนักเตะของทีมให้กับทีมชาติไทยทั้งชุดซีเกมรวมไปถึงชุดใหญ่เพราะต้องลงเล่นแข่งขันฟุตบอลถ้วยลีกครับ 2021 รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศที่ได้ถูกเลื่อนออกไปจากกำหนดเดิมนะครับโดยสืบเนื่องมาจากทางบริษัทไทยลีกจำกัดครับได้ตัดสินใจปรับโปรแกรมการแข่งขันทั้งฟุตบอลไทยลีกรวมถึงฟุตบอลถ้วยทั้ง2รายการลีกคัพและทางด้านช้าง FA คัพเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทีมชาติไทยชุดU23 ปีให้ได้เตรียมทีมเพื่อลุยศึกฟุตบอลชายในมหกรรมซีเกม 2021 ครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ 6 ถึง 22 พฤษภาคมนี้แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับล่าสุดกับทางด้านบิ๊กบอลศักดิ์สิทธิ์สิงห์ตัวทองครับผู้จัดการทีมของทางด้านสโมสรชลบุรี FC ครับก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางด้านแฟนเพจ Facebook ส่องกล้องบอลไทยเลยครับว่าจะไม่ปล่อยนักเตะชลบุรีให้กับทีมชาติไทยทั้งชุดซีเกมรวมไปถึงชุดใหญ่อีกด้วยเนื่องจากว่าทีมจะต้องเตรียมทีมลงแข่งขันศึกฟุตบอลถ้วยลีกครับ 2021 รอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศที่ถูกเลื่อนไปเตะในวันที่ 25 และวันที่ 29 พฤษภาคมแทนอีกทั้งไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์ด้วยทำให้สโมสรมีสิทธิ์ที่จะไม่ปล่อยตัวไปร่วมทีมชาติเลยครับและนอกจากนี้ครับผู้จัดการทีมของทางด้านฉลามชลอย่างโค้ชเตียครับก็ได้ออกมาเปิดเผยอีกเช่นกันครับว่าจากการปรับโปรแกรมทำให้ตัวเองและโค้ชเตียสะสมพ่อประเสริฐสูญเสียเงินหลักล้านบาทเนื่องจากซื้อตั๋วเดินทางไปประเทศอังกฤษได้ล่วงหน้าไว้แล้ววันที่ 16 พฤษภาคมแต่เมื่อโปรแกรมลีกครับถูกขยับออกไปทำให้ต้องทิ้งตั๋วดังกล่าวอีกด้วยแหละครับและสำหรับบรรดานักเตะของทางด้านชลบุรี FC ครับมีผู้เล่นแกนหลักของสโมสรที่เป็นตัวหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่และชุดซีเกมอยู่หลายรายครับอีกด้วยครับอาทิเช่นทางด้านกฤษดากาแมนฉัตรมงคลเหลืองคณโรจน์บุคลีแหลมดีและทรงชัยทองฉ่ำนะครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่มาดามแป้งนวลพรำรับซ้ำกันหน่อยครับผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่ขอขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยลีกและทุกสโมสรในศึกลีโอไทยลีกหลังมีมติปรับตารางการแข่งขันนัดปิดฤดูกาล 2021 และลีกคัพครับเพื่อไม่ให้ชนกับช่วงของการแข่งขันซีเกม 2021 ที่ประเทศเวียดนามนะครับ โดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านมาดามแป้งนวลพรำรับซ้ำครับผู้จัดการทีมชาติไทยครับได้ออกมาขอบคุณเลยครับว่าขอขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยลีกและทุกสโมสรจากใจจริงที่เข้าใจ มองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในฐานะทางคนทำทีมครับและมีใจรักฟุตบอลเหมือนกันจึงเข้าใจดีว่าโปรแกรมและสถานการณ์ช่วงท้ายของฤดูกาลแต่ละทีมสำคัญอย่างไรซึ่งบางสโมสรอาจจะมีเงื่อนไขและข้อจำกัดบางประการโดยส่วนตัวเลยครับแป้งเห็นใจและเข้าใจในความยากลำบากนั้นดีการร่วมใจกันลงมติตัดสินใจขยับนัดปิดฤดูกาลของไทยลีกเข้ามาถือเป็นความร่วมมือและร่วมใจเพื่อชาติของคนรักฟุตบอลอย่างแท้จริงนะครับและการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ครับเราไม่สามารถประมาทคู่แข่งในอาเซียนได้เลยแม้แต่ทีมเดียวกันทุกทีมต่างก็มีความพร้อมและหวังว่าชัยชนะครั้งนี้เช่นเดียวกับทีมชาติไทยโดยเฉพาะเจ้าภาพอย่างเวียดนามซึ่งได้ประกาศยกเลิกลีกในประเทศเพื่อเรียกนักเตะมาฝึกซ้อมและเก็บตัวต่อเนื่องมาระยะหนึ่งแล้วครับและเวียดนามครับในฐานะเจ้าภาพครับได้เลื่อนวันเวลาการแข่งขันไม่สอดคล้องกับปฏิทินฟีฟ่าเดย์ทำให้ไทยต้องประสบปัญหาในการเตรียมทีมเนื่องจากไทยลีกยังอยู่ระหว่างการแข่งขันทำให้ทีมชาติครับไม่สามารถเรียกใช้นักเตะชั้นนำของประเทศไทยได้เพราะสโมสรต้นสังกัดยังมีความจำเป็นต้องทำการแข่งขันอยู่ทุกสัปดาห์แม้บางท่านจะเห็นว่าควรจะส่งทีมชาติชุด U19 ไปร่วมการแข่งขันแต่หากทำเช่นนั้นครับในขณะที่เพื่อนบ้านล้วนส่งทีม U23 เข้าร่วมการแข่งขันก็จะเป็นที่ไม่ให้การเกียรติหรือเคารพคู่แข่งเท่าที่ควรเลยครับซึ่งอย่างไรก็ดีครับนอกจากคำขอขอบคุณที่ฝากไปถึงทุกสโมสรแล้วแป้งอยากฝากบอกแฟนบอลชาวไทยเป็นกำลังใจกับทีมชาติไทยชุดนี้อีกด้วยครับเพราะทุกกำลังใจทุกเสียงเชียร์จะช่วยให้เรามีพลังก้าวข้ามทุกอุปสรรคไปให้ได้ในทัวร์นาเมนต์นี้แหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ